มีผู้ใดเป็นคือจิ๊บบ่จ๊ะ กว่าจะมีเวลาว่างทำงานบ้าน กว่าสิได้ฤกษ์งามยามดีในการทำความสะอาดห้อง คือห้องแบบรกมาก ในห้องนั้นเป็นทั้งห้องเก็บของ เป็นทั้งห้องแต่งตัว เป็นทั้งห้องนอน แล้วเป็นทั้งห้องแพ็คสบู่ส่งลูกค้า คือแบบอยู่ในนั้นหมดเลย เพราะว่าจิ๊บบ่อยากไปเฮ็ดข้างนอก ที่จริงมันก็มีห้องหรือว่ามีพื้นที่ทำอยู่ต่างหาก แต่ไม่ไปทำ อยากทำในห้องเรา อยากอยู่เงียบๆ อยากทำอยู่คนเดียวอะ แล้วทีนี้นั่น จิ๊บเป็นคนที่ทำงานหลายอย่างทุกคน ตอนเช้าไปโรงเรียนไปสอนนักเรียน เลิกเรียนกลับมาไปเลี้ยงควาย บ่ไปเลี้ยงควายก็ไปสวน กว่าสิได้เลิกเข้าบ้านอีก 5 โมงถึง 6 โมงแลงหรือทุ่มหนึ่ง กว่าจะมีเวลาว่าง กว่าสิได้แบบทำความสะอาดบ้าน คือเดือนถึง 2 เดือนกว่าจะได้ทำความสะอาดครั้งหนึ่ง อันนี้บ่แม่นเว้าเอา ดีแน่แต่ว่ามันบ่แบบ บ่สกปรกไปหลายกว่านี้ ถ้ามันไปหลายกว่านี้ฉันก็รับบ่ไหวคือกันทุกคน โอ้ย นี่แหละเขาถึงเรียกว่าคนที่ทำงานหนักๆ จริงๆ เขาจะไม่มีเวลาว่างอยู่บ้านเลย มีแค่หน้าที่เข้ามานอน อาบน้ำ แล้วก็ตื่นไปทำงาน ส่ำนั้น บ่มีเวลาว่างอีหยังเลย วันนี้แม่ไปเลี้ยงควายแทน กะเลยมีโอกาสได้ทำงานบ้าน แต่ก็ยังไม่เสร็จ ทำได้แค่ห้องตัวเอง ยังเหลือข้างนอก แล้วก็ข้างล่าง ห้องโถงข้างล่าง บ่แล้วจ้า มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ได้เวลาไปหุงข้าวเป่าไฟ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินถ่าพ่อกับแม่แล้วจ้า